สวัสดีจ้ะพี่น้องปองปายจ้ามาได้อจ้ะมากินข้าวต้มกุ้ยเบิ่งเด้อจ้ะควันยังห่วยๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อาต้อยสิกินคู่กับ ข้าวโพดทอดเด้อจ้ะข้าวโพดทอดเกลือจ้ะอุ้ยแมงบีพี่น้อง วันนี้อัน <laughs> แมงวีมาคัดคอลืมเลยสิบอกอีหยัง อันนี้อาต้อยก็ได้สูตรมาจากยายปลาคนโขเด้อจ้ะช่องเพิ่นยายปลาคนโขสตยายปลาสตอรี่บ่ชื่อช่องเพิ่นเนาะ แซ่บจ้ะมื้อเนี่ยอาต้อยก็ได้โอ้ยอาจารย์เลยเด้นั่งเฝ้าจนอาต้อยทอดเสร็จเด้อจ้ะแซ่บจ้ะก็ขอบคุณยายปลาคนโขไว้นาทีนี้เด้อจ้ะเด้ออาต้อยแซ่บอาต้อยกินเมืองหลายตอนล่ะต้องไปซื้อข้าวโพดมาทอดเพิ่มจ้ะ รสชาติเขาสิหอม หอมกระเทียมกับพริกเนาะจ้ะเนาะแซ่บแซ่บอันไหนแซ่บ ผู้ใดอยากได้สูตรไปเบิ่งทางยายปลาคนโขเด้อจ้ะเด้อ อืม กินครัวข้าวต้มพอข้าวสวยเอาต่อยเบิดลูกๆกินกันเบิดเนาะ มันเหลือข้าวก้นหม้อเป็นข้าวสักอิหยังเกินข้าวตังบอกเขาเอิ้น แซ่บจ้ะ ต่อยก็กินคู่กับ หัวไชเท้าดองเปรี้ยวเข้มเด้ออันนี้ เข้ากันขนาด ขิงดองนี่แซ่บสุดเลยจ้ะกินคู่กันแซ่บแซ่บ ห่อกับผักนะจ๊ะเนาะ อืม เข้ากันเป็นหยังพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บมาก โอ้ยห่อลิ้น จริงๆเอาตาว่าสิกินเล่นๆละจ้ะ กินแบบบ่กินอัน กับข้าวเนาะ อดบ่ได้เบิ่ง งามบ่พี่น้องอ่ะอ้าปากเด้อผู้ใดอยากอืม ป้อนเลยจ้ะ แซ่บสุดๆเลยจ้ะ เปลี่ยนตอนพี่น้อง มันใหญ่กว่าปากเนาะ ที่จริงกินเฉพาะก็ขิงดองนี่ก็แซ่บแล้วเด้อก็ก็ต้ม แซ่บพี่น้องแซ่บ มื้อนี้อาต้อยบังคับหายายปานางเฝ้าอาต้อย ตอนทอดข้าวโพดแล้วตอนตัวยายปาก็บ่สบายด้วยจ้ะป่วยมาเป็นอาทิตย์ละ สงสัยเพิ่นสิเป็นคล้ายๆหวัดลงคอนะยายปาคนโขเนาะอาต้อยก็เลย คือกันได้สิเฮ็ดสูตรเพิ่นกำลังคุยกันพอดีคืออยากกินข้าวโพดทอดเนาะพอดีมันไปเห็นสูตรเพิ่นเมื่อคืนอาต้อยไปเปิดเบิ่งย้อนให้เพิ่นเนาะ ก็เลยบังคับให้เจ้าของสูตรนั่งเฝ้าซะเลยแต่ลึกโตนกับเฝ้าจนอาต้อยทอดแล้วเด้อ แซ่บจะแซ่บอาต้อยเพิ่งสิทอดเองครั้งแรกแล้วก็กินครั้งแรกได้ทอดแบบนี้โอเคสมัยก่อนอาต้อยเคยกินอยู่ติแต่แม่เลยเฮ็ดคือทอดมันเนาะแต่เราสิใส่หมูนำจ้ะ อืม จังสิมันจังสิแซ่บพี่น้อง กินก็พักเข้ากันต่อ ถึงใส่ไปอีกหลายพี่น้องเนาะ ทอดเสร็จพอดีลูกชายผู้ใหญ่เอาต่อยเพิ่นมามื้อนี่โอ้ตักข้าวกินกินไปสองตอน แล้วก็ขอห่อเมื่อไปฝากแฟนเพิ่นนำ เข้ากันมากเลยจ้ะอืม อืมหัวต่อยขาดก็สังเกต ดูหนังเนาะ อันนี้อันหลังนี่เดี๋ยวที่มันนี่อันนี้เอาต่อยทอดตอนหลังเนาะเอาต่อยใส่น้ำปูนใสไปน้ำเนาะ แล้วก็ใส่พริกสดพอเอาต่อยออกมาจาก ช่องฟิตแล้วพอได้ปลาเป็นใส่พริกแห้งเนาะอันนี้เอาต่อยใส่ทั้งพริกแห้งพริกสดแล้วก็เติมโหระพาลงไปอีกนิดนึง อืมแซ่บ แซ่บข้าวโพดพี่น้อง แต่เพื่อนผู้ได้สิเฮ็ดไปหาเป็นข้าวโพดถือว่าเป็นข้าวโพดหวานนะจ้ะเพราะมื้อนี้เอาต่อยใส่แบบข้าวโพดหวานทอดมันจะออกหวานนิดๆจ้ะ ขนาดบ่ใส่น้ำตาลด้วยเนี่ย จะแซ่บ อืม ถูกใจครับพี่น้อง ต่อยลดความอ้วนช่วงนี้เด้อ แต่บ่ค่อยกินหมูกินไก่เป็นไหนพี่น้องต้องลดความอ้วนละกินแต่ผักกับพวกนี้เนาะ อืม โอ้ยลดหลีกแน่ แล่นซีเดียวละพี่น้องลดหลีกแน่หลีกแน่มือเนี่ย เอาต่อยกินเยอะเลยเด้อตอนเอาต่อยทอดเอาต่อยกินสองหลายตอน ให้ให้ยายปานางกำกับน่ะนะใจอย่างแน่ <laughs> คุยวิดีโอคอลกันเมื่อนี่ก็ขอบคุณยายปาอีกเทื่อนึงเด้อ อืม เผ็ดยังอยากกัดพริก เดี๋ยวต่อยสิลงสูตรให้ด้วยเนี่ย แซ่บอีหลีจ้ะ หัวไชเท้าดอง เอาต่อยดองเอาต่อยบริเวณล่อเห็นน้ำมันเย็นเนาะใส่น้ำห้อนลงไปเลยถึงเขาต้มแล้วนะ พักไว้สักสามสี่นาทีเอง แซ่บ ถูกใจมากเลยจ้ะ กินขิงหลายมันสิเลอพี่น้อง อืมเอาต้มเบิดแล้วพี่น้อง จะได้ เหลือเขาหน่อยๆเอาให้เบิดเนาะ อืม สุดยอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะเอาต่อยเฮ็ดเอาต่อยเฮ็ดใส่ไอ้หยัง พริกแกงเผ็ด เฮ็ดใส่พริกแกงเผ็ดน้ำเนาะคือแซ่บ ของพวกนี้เนาะกินก็ไอ้หยัง พิซซ่าบ้านเอาต่อยมากินกับพิซซ่าย่ำสั่งพิซซ่ามาเนาะ มันจะออกเปรี้ยวเข้มแล้วส่วนมากเอาต่อยสีดองแบบเปรี้ยวหวานจ้ะมันเข้ากันมากๆเลย พอแล้วพี่น้อง อิ่ม พอละพี่น้องจ้าอิ่มอีหลีจ้ะเพราะว่าวังหันอาต่อยกินไปเยอะแล้วเนาะก็ขอบคุณสุกูทุกคนด้วยจ้ะที่มากินเป็นหมู่อาต่อยจนอาต่อยอิ่มเนาะมีผู้ใดอิ่มในยกมือขึ้นนะเด้อ เอาไว้พ้อกันเด้อเอาไว้พ้อกันเด้อเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าก็กินร้อนช้อนกลางช้อนเราเด้อจ้ะด้วยรักและห่วงใยจากอาต่อยกุมภาชาแนลสิบสี่เนาะคลิปนี้อาต่อยลาไปแค่นี้ก็ละจ้าหวัดดีจ้า